วันนี้ยายต้อยก็ออกมายางจ้ะ มายางสงอกสแงก สวัสดีนะคะท่านผู้ชม วัน ยุคโควิดนะคะ ก็ไม่ทำอะไรล่ะค่ะ ย้ายต้นไม้มาไว้หม่องไม้ค่ะ เห็นบ่พี่น้อง ย้ายต้นไม้มา อันนี้ต้นวาสนาค่ะ ยายต้อยเอามาซ้ำ ก็ขึ้นอยู่ได้ล่ะค่ะพี่น้อง เห็นบ่ ขึ้นอยู่ อันนี้ต้นงาช้างค่ะ เดี๋ยวมันใหญ่ยายต้อยสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว ก็ได้กินอยู่ เดี๋ยวสิให้ คุณสามีไปซื้อไอ้ ใบบักไอ้ต้นบักกูดมา เบิ่งตะไคร้ดูเอาลงดินงามปานหยัง พี่น้อง พอได้เก็บเฮ็ดกับข้าว บักพริกนี่โอ้บ่ซื้อมาอีกแล้วที่มันอีหยัง น้อยแท้น้อยว่าสมเป็นบักพริกขี้หนูอีหลี อ่ะ เอาต้นรักมาฝากเด้ออยู่ข้างบ้านเฮานี่แหละ รัก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ